สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะ ประจำวันที่ 1 มิถุนายนปี 66 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะสำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 2 กับ 5 เราจับ 2 กับ 4 ให้เด้อ 2 0 2 1 2 4 2 5 2 6 2 8 นะ 2 9 4 0 4 1 4 2 4 5 4 7 49 เนาะ 47 48 49 1 4 2 8 1 4 2 1 5 1 5 4 จับตามนี้เนาะ จับคู่ก็ 1 4 4 1 2 5 5 2 4 2 2 4 1 5 5 1 นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเฉพาะกิจ 2 กับ 5 3 กับ 6 2 0 2 3 2 4 2 5 2 6 6 0 6 2 6 3 6 6 4 6 5 6 8 6 9 นะ 2 6 0 5 3 1 3 6 5 3 6 2 จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ 2 5 5 2 3 6 6 3 2 กับ 5 นี่มาเหมือนกันต่างกัน 1 กับ 4 3 กับ 6 นะคะ 2 5 1 2 5 3 1 4 3 1 4 6 1 4 2 1 4 5 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ